นี่ครับวันนี้เราจะมาสอนวิธีเปิดเซิร์ฟ Minecraft นะ อย่างแรกนะให้สร้างโฟลเดอร์ไว้อันหนึ่งอะไรก็ได้นะ ก็แล้วก็เดี๋ยวจะมาบอกนะแป๊บนึงเดี๋ยวเว็บสร้างเซิร์ฟนี้ก็ก๊อปคนอื่นนะเนี่ย ก็เว็บนี้เดี๋ยวจะให้ไว้ด้านล่าง description นะ ก็วิธีสร้างทำไงเปิดมาอีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่งก็เอาดาวน์โหลดมา พอโหลดเสร็จแล้วมันจะได้ตัวเขียนว่าเซิร์ฟเวอร์มาเซิร์ฟเวอร์ 1.5.2 นะ ของภาค 1.5.2 ให้เปิดไปฮะเปิดแล้วก็เจอแบบนี้ก็กดเซิร์ฟเวอร์ไป แล้วก็ลากสองอันนี้มาที่นี่ ของโปรของคอม32 บิตนะลากมาที่โฟลเดอร์ที่เราสร้าง แล้วก็เปิดร้านเลยครับ แล้วก็แป๊บนึงก็ปิดไปเลย ก็จะมาแล้วครับของที่เราต้องการ จะเซตนู่นเซตนี่เซตนั่นอะไรก็เซตของคุณ กลับมากันต่อนะ ก็หลังจากบอกเซตนู่นเซตนี่ให้เซตอย่างนี้นะ เข้าไปที่เซิร์ฟเวอร์หรือ server problem นะ คุณจะเซตอะไรก็เรื่องของคุณ แต่ว่า online mode นี่ต้องเป็น false นะ L S E นะ แล้วก็จะ game mode 2อะไร game mode 0 player กี่คน texture pack หม้อแฟตจู spawn สูงกี่ฟ้าเลเวลดิตี้เอออะไรคุณก็อ่านกันไป monster บิตอะไรอย่างนี้ก็อ่านกันไป คุณเซฟเสร็จแล้วก็คุณทำเสร็จแล้วคุณก็กด save ไป ก็จะได้ของนี้อย่างนี้สามารถเล่นกับ No IP แล้วก็ฮามาชิได้ whitelist คืออะไร whitelist คือสมมุติเราเปิดเซิร์ฟเนี้ย อยากให้เพื่อนเรากับเพื่อนเล่นได้แค่สองคน ก็กดเข้ามาที่ whitelist แล้วก็พิมพ์ชื่อ ใครที่จะให้เล่นบ้างจุดถ้าใคร ถ้าใครอยากให้เล่นหมดเลยก็ไม่ต้องไว้ไม่ต้องกดอะไรกับมันปล่อยมันไว้ อันนี้อย่าไปกดซ้ำนะเซิร์ฟเวอร์ 1.5.2 เนี่ย หรือว่าของคนอื่นอาจจะเป็นอย่างอื่น อย่าไปกดซ้ำไม่งั้นจะชิหายนะ ก็ไม่ต้องไปทำอะไรมันแล้ว OP ให้ OP ใครบ้างล่ะชื่ออะไร ก็ใส่ไป เอาไปปึ๊บแล้วก็กด save แล้วก็ ก็มี ban IP แบนใครใส่ชื่อไป ปึ๊บอะไรอย่างนี้ ban player ใส่ชื่อไป เบอร์อะไรก็เบอร์ของเรา plugin ก็ plugin เซิร์ฟ Minecraft จบ เรา save เสร็จแล้วเปิดเลย จะรอมันโหลดแป๊บนึง ใครที่ไม่มี plugin นี่จะโหลดเร็วมากๆ ใครที่มี plugin เนี่ยจะโหลดช้า เพราะมันต้องไป run plugin อีก แค่นี้ก็ทับ STOP ทับ STOP โอเค เอา แล้วก็ไม่ได้ จบแล้ว เสร็จแล้วก็นี่ก็คือ ของในห้องการคุณก็ไปอ้อ อย่างหนึ่งวิธีการดูไอ้นี่ เวลาปรับเซิร์ฟเวอร์เนี่ย เซิร์ฟเวอร์ IP อย่าไปยุ่งกับมัน ถ้าคุณไม่เล่น no IP คุณเล่น no IP คุณก็ปรับไป ถ้าคุณไม่เล่น คุณมานี่เลย เปิดฮามาชิเลยเนี่ย ฮามาชิหาย อาจจะต้องจบกันนะ ก็ ต่อบ๊ายบายสวัสดี ครับวันนี้ก็มาต่อกันอีกรอบหนึ่ง ถามว่า run เนี่ย วิธีดู IP เซิร์ฟเนี่ยที่จะเล่นเนี่ย ดูยังไง ดูยังไงวะ ที่เปิดเซิร์ฟเนี่ย เปิดตัว run แล้วดู IP ยังไงวะ ถ้าคนเล่นแบบ no IP ก็ดูอีกอย่างหนึ่ง ใครที่ไม่ได้เล่นแบบ no IP ก็ดูอีกอย่างหนึ่งให้กับฮามาชินะ ให้ดูกับตัวฮามาชินะ ตรง นี้ดู ให้คุณ ดูแถบข้างหน้านี้ ตรงที่มันมีขีดก่อน ตรงนี้มันมี แล้วเราก็เราเพิ่ม 25.30.11.1115.37 ในทับนี้ไม่ต้องขีดนะ แต่ละก้อนนี่ address จะไม่เหมือนกัน นะเพราะว่าเปิดขึ้นมาจะขึ้นว่า community error เปิดเซิร์ฟเลยครับ run เลย แล้วคืนนี้มันก็จะรอโหลด ใครที่ไม่ได้ลง plugin นี่จะเร็วนะ รอโหลด spawn ก่อน495862ตัวนี้เสร็จเล่นได้เลยนะ โอเค เสร็จแล้ว ก็ refresh ไปเรื่อยๆนะ มันก็จะขึ้นนี้ Lost communication มันจะขึ้นนี้ แล้วก็เราจะใส่ OP ใครก็ได้ แต่ว่าถ้าจะพิมพ์ใส่ OP ในนี้ ก็พิมพ์คำสั่งเดิม แต่ว่าไม่ต้องมีทับเท่านั้นเอง ลองดูปึ๊บ เปิด OP แล้วเข้าเซิร์ฟ โอ้เป็นนี้ ใครที่ลง plugin ไว้จะทำตาม plugin นะ อันนี้เป็นสอนแบบไม่ลง plugin นะ สอนเปิดเซิร์ฟเฉยๆ ก็ จับ OP ช่วยเดียว ได้แล้วก็ครับ เราก็จะเปลี่ยนโหมดได้ถ้ามี OP นะ แต่ไม่มีก็จะทำไม่ได้ ถ้าไม่มีมันจะขึ้นว่า command ไม่สามารถเปิดใช้ command ได้ ไม่อนุญาตใช้ command นะเป็นภาษาอังกฤษ ก็ สำหรับวันนี้ก็ ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ คลิปหน้าจะสอนวิธีโหลด Camtasia นะ วันนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ วันนี้ก็ ผมจะไม่เปิดผมจะลบจริงนะ โอเคนะ นี่ครับ บ๊ายบาย